สวัสดีครับอยู่กับ Nutty จะพาไป วันนี้สั่งอาหารทะเลของน้องแป้งนะครับ น้องแป้งนี่เป็นลูกค้าร้านอินเทอร์เน็ตเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว แต่ก็ยังรู้จักกันอยู่ มีโอ้โหสั่ง คือต้องบอกตามตรงว่าของเนี่ยมาส่งเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่า ผมกลับมาบ้านมืดแล้วไม่มีเวลาทำไม่มีเวลารีวิวก็เลย มารีวิววันนี้นะครับ ก็ปรึกษาน้องแป้งนะ ว่าทำยังไงจะให้มันอร่อย ซึ่ง ถามน้องแป้งเนี่ยน้องแป้งบอกว่า น้องแป้งเนี่ยวิ่งไปเอาปู ไม่ใช่ปูสิเอาอาหารทะเลทั้งหมดเนี่ยมาจากท่าเรือที่ระยองนะครับ ก็คือวิ่งไปเอาตอนเช้าแล้วบ่ายก็วิ่งมาส่งคนในกรุงเทพเลยนะครับ เป็น วันต่อวัน แต่ว่าต้องไปเข้าไปดูใน Facebook ของน้องแป้งเขานะครับ ว่า พอมีรอบส่งมาไหนบ้างเพราะเขาจะนัดกับเรือ ก็คือ ขึ้นเรือปุ๊บก็แกะก็ทำตรงนั้น แล้วก็วิ่งมาส่งเลยนะครับ เพราะว่า พอความสดน้องแป้งบอกไม่มีสดกว่านี้แล้วนะครับ วันนี้ที่สั่งไปนะครับ มี เนื้อปูนะครับ กล่องละ500 กรัม ก็คือกล่องละครึ่งโลนะครับ2 กล่อง อันนี้กล่องละ229 บาทนี่ก็ จากที่นับดูตรงนี้นะครับ มี1 2เขามีมาให้เนี่ย4 กระดองนะ4 กระดองก็4 กระดองกล่องหนึ่ง229ก็ตกตัวละ50 กว่าบาท ทำแล้ว น้ำจิ้มอีกโอ้ซื้อเอาเหอะเนาะแล้วถ้ามันสดก็โอเค ก็อันนี้มีทั้งหมด2 กล่องแน่นอนกล่องละ4 ตัวจัดเรียงสวยงามนะครับนี่ ต่อไปเป็น หอยนางรมฝา เขาบอก1 กล่องอ่ะไม่แน่ใจกี่ตัว139 บาท ย้ำนะครับ อันนี้มาเมื่อวานนะก็ เครื่องของกินพร้อมนะครับ ในนี้ก็มี กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8ที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยประมาณ8 ตัว แล้วก็มี ผักมีเครื่องเคียงมีอะไรอยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ นี่ ครับ ก็พร้อมกินนะเอาง่ายๆต่อไปเป็น เนื้อหอยเชลล์500 กรัม อันนี้มาเป็นกล่องนะครับ500 กรัมเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะ ก็คือครึ่งกิโลอ่ะ นี่นะครับ เยอะอยู่นะเอียงมากไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันไหล เนื้อหอยเชลล์ทำอะไรได้บ้างวะเนื้อหอยเชลล์ ผัดกะเพราไหมผัดฉ่าเงี้ยนะ แล้วก็ต่อไปเป็นหอยหวานแกะ1 กิโลอันนี้ น่าจะลวกไปแล้วนะครับ พร้อมกินเลยก็มีผักรองนะครับ แล้วก็มี น้ำจิ้มมาให้คือในเนี้ยทุกอันเนี่ยมีน้ำจิ้มมาให้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่อันน้ำจิ้มมาให้อีก5 อัน นะครับ เอ้ยมาอยู่ๆก็น้ำลายไหล นะครับตามนี้ก็ เวลาถ้าอยากสั่งน้องแป้งนะ ขอบเขตการส่งกันดีกว่า เขาไปรับของที่ระยอง บ้านผมเนี่ยอยู่ลาดพร้าว น้องแป้งบอกว่าถ้าเกิดสั่ง5บล็อกขึ้นไปเนี่ยส่งฟรี ที่เหลือลองโทรลองไลน์คุยกับเขาก็ได้ครับลองแชทคุยกับน้องเขาก็ได้ ผมก็เลยสั่งแม่ง5อย่างเลยเพราะว่ามันก็ ทำกับข้าวได้หลายอย่างบ้านผมก็อยู่หลายคนนะ แต่ถ้าสั่งไม่ถึงอะครับก็มีราคาค่าส่งนิดหน่อยนะ แต่ปูดูดีนะชอบเดี๋ยววันนี้จะกินปู นะครับ ก็ลองดูนะครับช่วงนี้ สั่งเอาเถอะเพราะความปลอดภัยครับ โอเคไปแล้วนะแล้วจะไป กินก่อนแล้วได้ความว่ายังไงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งไปแล้ว เพิ่มอ่ะ ขออวดอีกที น้องแป้งบอกเคล็ดลับให้ลืมบอก ด้วยความที่เราเอามาใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยเอาเก็บไว้แล้วคืนหนึ่งกับอีกวันหนึ่งเนี่ย เวลากิน คนส่วนใหญ่เขาอุ่นยังไงกัน เวฟ นึ่ง แป้งบอกว่าไม่โอเค ถ้าจะให้ดีให้ใช้วิธีการลวกน้ำร้อน ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ เทลงไป ค่อยๆเทนะแล้วก็ให้มันร้อนก็ช้อนขึ้นอย่าไปนึ่งครับ เขาบอกว่าถ้านึ่งแล้วเนื้อมันจะหดให้ใช้วิธีต้มเอา ไม่รู้นะอันนี้น้องแป้งเขาว่ามา ก็ลองดูนะครับสวัสดีครับ